สวัสดีค่ะ วันนี้เบบีก็ได้มีโอกาสมารีวิว My Hamburger นะคะ ซื้อได้จากที่เฉพาะที่ 7-Eleven เท่านั้นเองนะคะ ค่ะ อุปกรณ์ก็มีด้านหลังแล้วก็วิธีทำนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ นะคะก็จะมีเวเฟอร์ 6 ชิ้นค่ะ แล้วก็ต่อไปวงกลมอะไรที่มาเวเฟอร์นะคะ ให้มันเป็นวงกลม ต่อไปซอสค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็เกล็ด น้ำตาลนะคะ ที่มันจะหวานๆนะคะ แล้วก็ต่อมา ถาดค่ะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ที่เปิดนะคะก็ นี่เลยค่ะ ให้กดลงไปนะคะ ค่ะ กดลงไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวอุปกรณ์ก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ EP 2 นะคะ วิธีทำ EP 3 ก็จะเป็นการตกแต่งนะคะ ต้องใช้สมาธิในการนะคะ ค่ะ ขอตัวไปแกะให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะ นี่นะคะคืออุปกรณ์ที่เราแกะมาได้ค่ะ ค่ะ นะคะ เราก็จะมารีวิวก่อนนะคะ ค่ะ นี่นะคะเป็นเวเฟอร์ค่ะ ข้างในจะมีเวเฟอร์อยู่นะคะ ต่อไปนะคะ นี่ก็จะเป็นวงเวียน ไม่ใช่วงเวียนนะ พูดผิดค่ะ ไว้ดัดนะคะ ที่เอาไว้กดมันนะคะ แล้วก็สติกเกอร์น่ารัก แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นซอสช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นซอสมะเขือเทศค่ะ อันนี้รสสตรอเบอรี่นะคะ นี่เป็น อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ เอามาให้สองอันนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันใหม่ part 2ค่ะ